ศรีสุวรรณ ร่อนหนังสือถึงกรมราชทัณฑ์ขอเอกสารบันทึกของเจ้าหน้าที่และความเห็นแพทย์หลังให้ นช.ทักษิณ อยู่โรงพยาบาลต่อ วันที่ 23 กันยายน 66 นายศรีสุวรรณ จรรยา ผู้นำองค์การรักชาติรักแผ่นดินเปิดเผยว่ากรณีนายทักษิณ ชินวัตรที่อยู่ในความควบคุมของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ซึ่งรับตัวไว้เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 66 และต่อมามีการอ้างว่ามีอาการป่วยฉุกเฉินต้องส่งตัวออกรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลตำรวจในคืนดังกล่าวอันเป็นที่สงสัยและเคลือบแคลงของสังคมไทยอย่างมากกว่าป่วยจริงหรือป่วยการเมือง ซึ่งบัดนี้ครบระยะเวลา 30 วันที่ส่งตัวออกไปรักษาพยาบาลภายนอกในวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาแล้วนั้น ทั้งนี้ตามกฎกระทรวงว่าด้วยการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพุทธศักราช 2563 กำหนดไว้ว่ากรณีผู้ต้องขังพักรักษาตัวนอกเรือนจำเกินกว่า 30 วันให้มีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมความเห็นของแพทย์ที่ทำการรักษาผู้ป่วยและหลักฐานที่เกี่ยวข้องโดยกรมราชทัณฑ์ได้รับหนังสือจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครรายงานความเห็นแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจระบุเหตุผลความจำเป็นของนายทักษิณที่จำเป็นต้องรักษาตัวเกิน 30 วันเนื่องจากการรักษายังไม่สิ้นสุดเพราะได้เข้ารับการผ่าตัดและยังคงต้องรักษาตัวอยู่ต่อนะ โรงพยาบาลตำรวจ อย่างไรก็ตามตามกฎกระทรวงดังกล่าวกำหนดให้ต้องมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์2คนไปคอยควบคุมนักโทษภายในเขตที่กำหนดตลอดเวลาในโรงพยาบาล ซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องจดบันทึกข้อมูลทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องอาหารและผู้เข้าเยี่ยมโดยละเอียดแล้วรายงานให้ผู้บังคับบัญชาและอธิบดีทราบทุกๆวันด้วยซึ่งเอกสารการจดบันทึกและรายงานดังกล่าวเป็นเอกสารของทางราชการที่จะต้องเปิดเผยให้ประชาชนทราบได้ด้วย นอกจากนั้นในรายงานความเห็นแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจนั้นไม่มีใครทราบว่าได้เขียนรายงานว่าอย่างไรซึ่งรายงานดังกล่าวเป็นเอกสารราชการทั่วไปซึ่งชอบที่กรมราชทัณฑ์จะต้องเปิดเผยให้สาธารณชนทราบด้วยเพราะเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจกันของประชาชนด้วยเหตุนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินจึงได้ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ 2560 ม. 4 11 1 ม. 53 ประกอบพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ 2540 ในการขอเอกสารราชการดังกล่าวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับนช.ทักษิณมาพิจารณาตรวจสอบตามสิทธิโดยชอบด้วยกฎหมายเพราะเอกสารดังกล่าวไม่เข้าเงื่อนไขการยกเว้นตามม. 15 เพราะมิใช่ระเบียนประวัติการรักษาทางการแพทย์แต่อย่างใด กระนั้นหากมีความพยายามที่จะปกปิดข้อมูลข่าวสารดังกล่าวองค์กรก็จะร้องเรียนไปยังคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารตามม. 18 วรรค 3 ในทันทีแต่หากยังมีความพยายามที่จะร่วมมือกันปกปิดข้อมูลข่าวสารดังกล่าวอีก ก็จำเป็นที่จะต้องนำความไปฟ้องร้องต่อศาลปกครองต่อไป ทั้งนี้กฎหมายต้องเป็นกฎหมายต้องไม่มีใครเป็นเทวดามีอภิสิทธิ์อยู่เหนือกฎหมายแม้จะมีฐานะทางการเงินหรืออำนาจเพียงใดก็ตาม